สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับเข้าสู่ Thai Military คุณผู้ชมครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถถังนั้นมักมีคำถามมากมายว่ารถถังแบบไหนที่ดีที่สุดและทันสมัยที่สุดในโลกโดยรถถังที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นั้นล้วนทรงพลังและมีอำนาจการทำลายล้างที่รุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมขอพาทุกท่านไปพบกับห้าอันดับสุดยอดอัศวินม้าเหล็กแห่งสนามรบที่ดีที่สุดในโลกพร้อมๆกันเลยครับ อันดับ ห้า ที สิบสี่ อมตะ อมตะเป็นรถถังหลักรุ่นใหม่ของรัสเซีย มันเปิดตัวครั้งแรกต่อสาธารณชนภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รัสเซียก็ได้มีการสั่งซื้อ ที สิบสี่ อมตะประมาณ หกสิบ คัน โดยมีการวางแผนผลิตรถถังคันแรกในปีเดียวกันนั่นเอง และเมื่อเข้าประจำการแล้ว อมตะจะค่อยๆ แทนที่รถถังรุ่นเก่าอย่าง ที เจ็ดสิบสอง ที แปดสิบ และ ที เก้าสิบ ที่ได้มีการใช้งานมาอย่างยาวนาน ที สิบสี่ มีความแปลกใหม่ที่สำคัญที่สุดคือป้อมปืนไร้พลขับ พลประจำรถทั้งสามนาย ซึ่งประกอบด้วยผู้บัญชาการพลขับและพลยิงจะนั่งอยู่ในแคปซูลหุ้มเกราะด้านหน้าของตัวรถ ซึ่งได้รับการพัฒนามาตลอด ห้า ปี ทำให้เพิ่มความปลอดภัยแก่พลประจำรถเป็นอย่างมาก อมตะเป็นรถถังใหม่ที่ดีไซน์ใหม่ทั้งหมด เป็นตัวแทนแสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของบรรดายานหุ้มเกราะโจมตีในค่ายรัสเซียที่เคยมีการสร้างออกมา จุดเด่นทางเทคโนโลยีอันสำคัญของ ที สิบสี่ ก็คือ ป้อมปืนที่หมุนรอบตัวชี้ปลายกระบอกปืนใหญ่เข้าหาเป้าหมายเองโดยอัตโนมัติ และใช้ระบบป้อนกระสุนแบบอัตโนมัติอีกด้วย มีปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร รุ่นใหม่อันทรงอานุภาพนอกจากนั้นก็ยังพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง โดยการติดตั้งเครื่องยนต์ขุมพลังใหม่กลายเป็นรถถังหลักที่วิ่งได้เร็วที่สุดในโลกในขณะนี้ ที สิบสี่ ยังหุ้มด้วยเกราะรุ่นใหม่ทั้งแบบ Active และ Reactive Armor ส่วนด้านท้ายติดตั้งเกราะตะแกรงรุ่นใหม่สามารถรับมือกับการโจมตีด้วยเครื่องยิงลูกระเบิด อาร์ พี จี หรือจรวดขนาดเล็กทั่วไป มาพร้อมกับปืนกลอัตโนมัติขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร แบบ Remote Weapon Station ที่สามารถยิงอากาศยานไร้คนขับและเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่บินในระดับต่ำได้อีกด้วย ระบบควบคุมการยิงของ ที สิบสี่ ล้วนควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ ซึ่งทำให้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่ใช้อยู่ในรุ่นปัจจุบันมีระยะยิงหวังผลถึง ห้าพัน เมตร และมีขีดความสามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ไกลออกไปอีกได้ถึง แปดพัน เมตร ความเร็วต้นกระสุนชนิดพิเศษแบบ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส คือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เมตรต่อวินาทีครับ ระบบขับเคลื่อนของรถถัง ที สิบสี่ ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า มีระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบสอง สปีด ความเร็วสูงสุด แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยปฏิบัติงานสูงสุด ห้าร้อย กิโลเมตร อันดับ สี่ Challenger ทู รถถังแบบ Challenger ทู ถือได้ว่ามันเป็นรถถังที่มีประสิทธิภาพเยี่ยมที่สุดอีกรุ่นหนึ่งของโลก ด้วยเกราะแบบช็อคแฮมรุ่นใหม่ ที่ทำให้ตัวรถโคตรจะถึก มันมีระดับการป้องกันจากอาวุธต่อต้านรถถังที่สูงมาก แถมพลประจำรถยังได้รับการปกป้องมากที่สุดในโลกปัจจุบันอีกด้วยรถถังอังกฤษคันนี้ใช้ปืนใหญ่แบบ แอล สามสิบ เอ หนึ่ง ห้าสิบห้า คาลิเบอร์ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร อัตราการยิง ห้าถึงหก นัดต่อนาที มีระยะยิงหวังผลสูงถึง ห้า กิโลเมตร และถ้าใช้กระสุนแบบต่อระยะจะสามารถเพิ่มได้เป็น แปด กิโลเมตร มันมีระบบ stabilizer แบบ สอง แกน ทำให้สามารถยิงเป้าหมายด้วยความแม่นยำ ในขณะที่ตัวรถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ตัวรถยังมาพร้อมกับเกราะป้องกันแบบช็อคแฮมอาร์โมรุ่นที่สอง ซึ่งได้รับขนานนามว่าเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในโลก เกราะด้านหน้าของตัวรถนั้นออกแบบให้ลาดเอียง ตัวเกราะมีความแข็งแกร่งแต่มีน้ำหนักน้อยกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเกราะช็อคแฮมรุ่นแรก ส่วนผสมของมันนั้นเป็นความลับอีกด้วยครับด้วยขุมกำลังของเครื่องยนต์แบบ Perkins ซี วี สิบสอง ขนาด สิบสอง ลูกสูบ ให้กำลัง หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า ตัวรถสามารถทำความเร็วสูงสุด หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนถนน และทำความเร็วสูงสุด สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนสภาพภูมิประเทศ นอกจากนี้ตัวรถยังมีเรื่องน่ารักน่ารักอีกด้วย ในตัวรถนั้นจะมีหม้อน้ำร้อนสำหรับเอาไว้ชงชา เอาไว้กินตามประเพณีของอังกฤษ ประมาณว่าจิบชาคลายเครียดกลางสนามรบนั่นแหละครับ ฮ่าฮ่า แม้รถถังคันนี้มันน่ารักจริงๆเลยนะครับ อันดับ สาม เอ็ม หนึ่ง เอ สอง เซฟ เอ็ม หนึ่ง เอ สอง เซฟ เป็นหนึ่งในรถถังที่ดีที่สุดในโลก มีชุดเกราะและเทคโนโลยีที่น่าทึ่ง รถถังที่ได้รับการอัปเกรดจะมีน้ำหนักมากกว่ารถถังหลักแบบ เอ็ม หนึ่ง เอ สอง พื้นฐานเล็กน้อย รถถังหลัก เอ็ม หนึ่ง เอ สอง พื้นฐานจะใช้เกราะขั้นสูง เสริมด้วยชั้นยูเรเนียม เอ็ม หนึ่ง เอ สอง เซฟ ประกอบด้วยชุดเกราะยูเรเนียมเคลือบด้วยกราไฟต์ การป้องกันของรถถังหลักนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในการป้องกันที่ดีที่สุดในโลก นอกจากนี้ยังสามารถใช้อุปกรณ์ตอบโต้ ไอ อี ดี ได้ สามารถเพิ่มระดับการป้องกันขึ้นได้ โดยการติดตั้งเกราะแบบปฏิกิริยาหรือ อี อาร์ เอ เจ้า เอ็ม หนึ่ง เอ สอง เซฟ ติดตั้งปืนใหญ่ลำกล้องเรียบแบบ เอ็ม สองห้าหก ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร มีระยะยิงหวังผลมากกว่า สี่ กิโลเมตร สามารถยิงกระสุนแบบหัวเจาะเกราะยูเรเนียมเสริมสมรรถนะ ซึ่งกระสุนเหล่านี้มีประสิทธิภาพมากพอที่จะระเบิดป้อมปืนฝ่ายตรงข้ามให้กระจุยภายในนัดเดียว เอ็ม หนึ่ง เอ สอง เซฟ ใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า เครื่องยนต์นี้มีสมรรถนะที่ดี สามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนน หกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยปฏิบัติการ สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร เอ็ม หนึ่ง เอ สอง เซฟ เวอร์ชันสาม ปัจจุบันเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดของรถถังเอบราม มีการอัปเกรดในส่วนของความอยู่รอดในสนามรบ ความสามารถในการบำรุงรักษาประสิทธิภาพในการใช้เชื้อเพลิง และความสามารถในการใช้ระบบเครือข่าย การปรับปรุงความอยู่รอดหลักคือการติดตั้งชุดเกราะใหม่และความสามารถในการต่อต้านระเบิด ไอ อี ดี ที่ดีขึ้น รถต้นแบบเริ่มทดสอบในปี สองพันสิบห้า และรถคันแรกถูกส่งมอบให้กับกองทัพบกสหรัฐในปีคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับ อันดับ สอง เค ทู Black Panther รถถัง เค ทู Black Panther ฉายาไอเสือดำจอมอหังการแห่งเกาหลีใต้ มันคือรถถังที่ทันสมัยที่สุดในเอเชีย เค ทู ใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แบบ Rheinmetall แอล ห้าสิบห้า ที่ผลิตภายใต้สิทธิบัตรของเกาหลีเอง ระบบบรรจุกระสุนปืนใหญ่เป็นแบบ autoloader มีความเร็วในการยิง สิบ นัดต่อนาที ระยะยิงหวังผล สิบ กิโลเมตร เค ทู ยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธต่อสู้รถถังแบบ เค เอส ที เอ เอ็ม ขีปนาวุธสามารถทำการยิงจากปากลำกล้องของตัวปืน ตัวขีปนาวุธเป็นแบบ Fire and Forget หรือยิงแล้วลืม ตัวขีปนาวุธมีระยะยิงอยู่ที่ ส องถึงแปด กิโลเมตร ทางด้านระบบป้องกันตัวและเกราะของ เค ทู ประสิทธิภาพเกราะมันก็ไม่ต่างจากรถถังรุ่นท็อปตัวอื่นๆ มันใช้เกราะแบบ Composite Armor เกราะด้านหน้าสามารถทนทานต่อการยิงจากปืนใหญ่แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรได้ ตัวรถยังมีออปชั่นการติดตั้งเกราะแบบปฏิกิริยา หรือเกราะแบบ อี อาร์ เอ เสริมเข้าไปอีกทีเพื่อความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ตัว เค ทู ยังติดตั้งระบบแบบ Soft Kill และ Hard Kill ทำให้เป็นรถถังซอมบี้แบบไม่ต้องสงสัยเลยครับ เค ทู นั้นใช้เครื่องยนต์แบบ เอ็ม ที ยู เค เอ ห้าร้อย ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า ระบายความร้อนด้วยน้ำ สามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนน เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนภูมิประเทศ ห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีน้ำหนักตัวรถ ห้าสิบห้า ตันครับ อันดับหนึ่ง Leopard ทู เอ เซเว่น รถถังหลักแบบ Leopard ทู เอ เซเว่น ได้รับการพัฒนาโดยเยอรมันวิงแมน โดยการร่วมมือกับกองทัพบกเยอรมัน เป็นชุดอัปเกรดที่เสนอให้สำหรับรถถังหลักที่มีอยู่ ปัจจุบันมันเป็นหนึ่งในรถถังที่ดีที่สุดในโลก กองทัพบกเยอรมันมีแผนที่จะอัปเกรดรถถังหลัก Leopard ทู ราว ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คัน ให้เป็นมาตรฐาน Leopard ทู เอ เซเว่น การป้องกันของรถถังคันนี้ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น Leopard ทู เอ เซเว่น ติดตั้งชุดเกราะเสริมคอมโพสิตเพิ่มเติม เป็นชุดเกราะป้องกันแบบพาสซีฟรุ่นล่าสุด ที่มีระดับการป้องกันที่หลากหลาย สำหรับภัยคุกคามที่ซับซ้อนในปัจจุบัน ดูเหมือนว่าชุดเกราะจะใช้วัสดุนาโนเซรามิกแบบใหม่ ไทเทเนียม และโลหะผสมที่ทันสมัย ระบบเกราะแบบใหม่นี้มีการปกป้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ส่วนใต้ตัวรถมีการเพิ่มเกราะเพื่อป้องกันกับระเบิด ไอ อี ดี รถถังหลักรุ่นนี้มีชุดเกราะแบบ modular ทำให้สามารถเปลี่ยนโมดูลที่เสียหายได้อย่างง่ายดายในสภาพสนามรบครับ มันติดตั้งปืนใหญ่รถถังแบบ Rheinmetall ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แอล ห้าสิบห้า มันมีความแม่นยำและระยะที่ดีกว่าเมื่อเทียบกับรถถังหลัก Leopard ทู รุ่นก่อนหน้า การบรรจุกระสุนต้องทำด้วยมือ สามารถใช้กับกระสุนมาตรฐานนาโต้ได้ทั้งหมด เอ เซเว่น สามารถโหลดกระสุนได้ทั้งหมด สี่สิบสอง นัด โดย สิบห้า นัดจะถูกเก็บไว้ในป้อมปืน เพื่อพร้อมการใช้งาน และที่เหลือจะถูกเก็บไว้ในตัวรถครับ รถถังนี้มีระบบตรวจจับความร้อนทั้งทางด้านหน้าและด้านหลัง สำหรับพลขับและผู้บังคับการและพลปืน มีกล้องเพิ่มเติมสำหรับการเฝ้าระวังระยะไกล รถคันนี้ยังมีระบบควบคุมสั่งการและระบบจัดการสนามรบขั้นสูงอีกด้วย Leopard ทู เอ เซเว่น ยังใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า สามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีน้ำหนักตัวรถ หกสิบเจ็ดจุดห้า ตัน พิสัยปฏิบัติการ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับ ห้า อันดับสุดยอดรถถังที่ดีที่สุดในวันนี้ คิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ